สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆยังจำกิจกรรม บี บี แอล พี่ซาลาเปาของครูแป้งได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรม บี บี แอล พี่ซาลาเปากันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่รอบนี้เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยใช้ตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆวางพี่ซาลาเปาไว้ที่แก้ม แล้ววางพี่กระดาษไว้ที่ศีรษะของเด็กๆเลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty อีกหนึ่งรอบนะคะ ดูซิว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่า พร้อมหรือยังคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆจ๋า ต่อไปเป็นช่วงของการทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือชุดพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดหน้าที่ สามสิบสอง รอครูแป้งเลยนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเปิดหน้าที่ สามสิบสอง หรือยังลูก หน้าที่ สามสิบสอง เนี่ย เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพที่แสดงถึงความมีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่น อ่า เรามาดูที่ภาพด้านบนกันก่อนนะคะ น้องเห็นไหม มีเด็กผู้ชายคนนึงเนี่ย เขาหกล้ม แต่ว่ามีเด็กผู้หญิงอ่ะ เขายืนหัวเราะอยู่ ทำแบบนี้ดีไหมคะ อ่า ไม่ดี ต่อไปลงมาดูที่ภาพด้านล่าง เป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังช่วยพยุงเด็กผู้ชาย คนที่หกล้มขึ้นมา ทำแบบนี้ดีไหมคะ อ่า ดี แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าภาพไหนเนี่ยที่แสดงถึงความมีน้ำใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น อ่า ภาพด้านล่างเยี่ยมมากค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆระบายสีที่ภาพด้านล่างเลยนะคะ เด็กๆจ๋า ต่อไปให้เด็กเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยลากเส้นล้อมรอบภาพชิ้นส่วนที่หายไป น้องดูสิคะ มันจะมีภาพอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ เป็นภาพใหญ่ ภาพแรกเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่หายไป ตรงที่มีเครื่องหมาย question mark คือชิ้นส่วนที่หายไปนะคะ น้องดูซิว่าภาพไหนคือชิ้นส่วนที่หายไป ภาพที่หนึ่ง สอง หรือสามคะ อ่า ภาพที่หนึ่ง ให้เด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะ ต่อไปถัดลงมาที่ภาพที่สอง เป็นภาพของสิงโตนอนอยู่ใช่ไหมคะ น้องดูซิว่าชิ้นส่วนไหนของภาพที่หายไป ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง หรือว่าชิ้นที่สาม ชิ้นที่สองใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมลงไปเลย ต่อไปถัดลงมาที่ภาพที่สาม ภาพสุดท้าย เป็นภาพของฮิปโป น้องดูซิว่าชิ้นส่วนไหนของภาพที่หายไป ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง หรือว่าชิ้นที่สามคะ อ่า ชิ้นที่สามเป็นภาพส่วนของลำตัวฮิปโปที่หายไปใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมไปพร้อมกับครูแป้งเลยนะคะ เด็กๆจ๋าต่อไปให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสี่นะคะอ๋อเด็กๆเห็นหรือเปล่าว่าอะไรบินผ่านครูแป้งไป เป็นนกใช่ไหมคะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเป็นนกอะไร เป็นนกแก้วนะคะ นกแก้วภาษาอังกฤษเราอ่านว่า parrot parrot นกแก้ว P A R R O T parrot นกแก้ว เด็กๆจ๋าวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับนกแก้วกันนะคะ หน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีรูปภาพนกแก้วเนี่ยตามสีที่เขากำหนด แล้วก็วาดภาพต่อเติมสภาพแวดล้อมให้สวยงาม เด็กๆดูนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาจะกำหนดสีต่างๆ ให้เด็กๆสังเกต และนำไประบายสีบนตัวนกแก้วให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะไประบายพร้อมๆกันนะคะ ชิ้นส่วนแรกเป็นส่วนปากด้านล่างนะคะ เราจะใช้สีดำระบายสีปากที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อไปเป็นส่วนหัวด้านบน เราจะระบายด้วยสีส้มนะคะ เด็กๆดูตามลูกศรที่ครูแป้งชี้นะลูก ต่อไปลำตัวด้านล่างเราจะระบายด้วยสีแดงนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนของปีกด้านบนนะคะ มีทั้งหมดสี่สี เราจะเริ่มจากสีแดง ถัดลงมาจะเป็นสีเหลือง ถัดลงมาจะเป็นสีเขียวนะคะ และถัดลงมาสีสุดท้ายจะใช้สีฟ้าระบายนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของปีกส่วนปลายนะคะ เราจะระบายสีน้ำเงินและสีแดงสลับกันเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของหางนกนะคะ จะระบายสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีฟ้านะคะ ต่อไปขาของนก ส่วนของต้นขาเราจะระบายด้วยสีแดง และส่วนนิ้วเท้าเนี่ย เราจะระบายด้วยสีน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีกิ่งไม้ด้วยนะคะ ของครูแป้งครูแป้งจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆจ๋าหลังจากที่เด็กๆระบายสีกิ่งไม้เสร็จแล้วเนี่ย เด็กต้องวาดสภาพแวดล้อมที่นกอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ของครูแป้งครูแป้งจะยกตัวอย่างเป็นต้นไม้นะคะ เด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆจ๋าถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูแป้งดูด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าเราก็ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ว เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากเราทำแบบฝึกหัดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์มาให้เด็กๆอ่านเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะอ่านทบทวนตัวเลขกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้แว่งดูด้วยนะ ว่าเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว
Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.